สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะฮะ พบกัน ประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่10นะครับวันอาทิตย์ที่10ตุลาคมนะครับปี64นะ เราพามาดูผลของเมื่อวานกันเลยนะครับ1 2 3 4แล้วก็5จุดนี้ เข้ารถตรงไหนบ้างนะครับ มาเริ่มดู ที่น้อยพิเศษก่อนนะครับ5 6 0 6 9 2 1นะครับ มาครบเลยนะครับเนี่ย6 9 0 6 9นะ6 9นะครับ อันนี้เลข2แล้วก็21ตรงนี้นะครับ21นะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับ15605นะครับ56แล้วก็05นะครับ5605นะฮะ อันนี้690 3ตัวแล้วก็56แล้วก็05นะครับ1 2 3เข้า3แล้วนะครับตัวนี้ เข้า3แล้วนะฮะ ส่วน VIP นะครับ05065นะครับ ก็50อีกเช่นเคยแล้วก็65อีกนะครับ มาบ่อยนะ5 6 5 0เข้าไป5ตัวนะครับ เข้าไป5นะครับ เข้าไป5เลยนะครับเข้าเยอะมากหวังว่าเข้าไป3นะฮะ นะเดี๋ยวไปดูของวันนี้นะครับ10 10 4 1 5 6 0 5นะครับ ตัวนี้6แล้วก็8อันนี้8 9นะครับเลข1นะฮะ 9 0 3 4แล้วก็6 1 3 6 7 9 3 9 0 0ไปดูเลข1กันหน่อยนะครับโอ้ย เลข1นะครับ สีน้ำเงินคือเลข6นะฮะ วานหลุดนะครับจุดนี้นะครับ หาในกรอบนะฮะ6 8 9นะครับ4 5 0 2นะครับ เลข8นะ8 6 8 9 8 4 8 5 8 0แล้วก็82นะครับ6ตัวนะ รูดคือเลข8นั่นเองนะครับ เน้นเราพลาดเป็นหลายวันละ วันนี้มาเน้นอีกทีนะครับเลข8นะ8ไม่โผล่นะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับเลข6มี1 2 3นะครับ เลข3 1 2 3เลข1 1เลข9นะครับ1 2 3นะครับ เลข7 1เลข0 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ข้างบนคือ09นะครับ63นะ นี่เลข2เลข4เลข6 2 4 6นี่3 4 6อยู่จุดนี้เหมือนกัน3 4 6มีความเป็นไปได้นะติดเลข8อยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเน้นเลข8ถ้ามี อันนี้ก็จะเป็น80นะครับ80 89ก็ได้นะครับ 80และ89นะครับ ประมาณนี้นะถ้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ เลข9นะ90 9นี่มาครบหมดเลยตรงนี้ คู่เลยครับเนี่ย ถ้าจะเข้าจุดนี้จะเป็นเลข3เลข4 6 3 4แล้วก็6น่าจะเป็น36นะครับ63 36นะฮะ นะลองดูครับลองดูสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอให้พิจารณาดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ